ค่ะ สูนะคะ วันนี้นะคะเรามีของเล่นใหม่ๆมาให้ทุกคนดูนะคะ นี่เป็นอะไรนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น ที เอส เอ็น ที เอส เอ็น อะไรนะ ไอ พี ห้า นะคะของ Kowa นะคะสำหรับอะไรบางคนไปดูนกนะคะพก scope ไปตัวใหญ่พร้อมขาตั้งขนาดใหญ่เลย แล้วคันว่าจะแบกกล้องตัวไปด้วยเนี่ย บางคน compact หรือว่าอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าสมมติว่าล่นล่นส่วนนั้นได้มันก็จะดี เรามาดูกันค่ะว่าตัวนี้ใช้งานยังไง แล้วก็มีข้อดียังไงบ้างนะคะ ในเซ็ตเนี่ยเขาจะมีแหวนมาให้นะคะ มีอะแดปเตอร์มาให้ ง่ายมากนะคะ มันจะมีตัวนี้เลยค่ะ ใส่เป็นเคสของ iPhone ได้เลย แล้วก็มีแหวนให้เลือกมีขนาดใส่กับ binocular หรือว่า scope นะคะ แต่ตัวนี้เป็น scope ค่ะ ตัวใหญ่ ใส่เข้าไป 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 แล้วก็หมุนปึ๊บ เสร็จนะคะง่ายมากปึ๊บ แล้วก็ตั้งเป้า สมมติว่าข้างหน้านะคะ เป็นสิ่งที่เราอยากเก็บภาพไว้นะคะ เป็นความทรงจำใส่ใหม่ค่ะ ให้ตรงแค่นี้เอง แล้วก็เปิดกล้องนะคะ เปิดกล้องปรับให้ภาพคมชัดมากนะคะ เก็บภาพไว้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สำคัญในชุดเนี่ยเขาจะมีสายคล้องคอมาให้นะคะ ถ้าสังเกตสูตรคล้องคอไว้ เพราะตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้ล็อกใช่ไหมคะ มันอาจจะหลุดออกมาก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เวลาหลุดออกมาเนี่ย มันก็จะได้อยู่กับตัวเรายังห้อยอยู่นะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่สนามธนูนะคะ ไม่รู้ว่าบรรยากาศที่นี่จะมีใครอะไรยังไงบ้าง ลองไปดูกันนะคะว่ามีอะไรในเซตนะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบาย เราไปดูนกมี scope อยู่แล้วหนึ่งตัว พกพาขาตั้งไปอยู่แล้ว scope ใหญ่ขนาดนี้นะคะ โทรศัพท์ต้องใช้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวคนทางบ้านโทรตามปุ๊บ เราก็แค่ซื้อเคสตัวนี้ไปเชื่อมนะคะ เราก็สามารถเก็บภาพนะคะ ความประทับใจของเราไว้ได้ดูอีกหลายๆครั้งเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ